ใช่ได้พูดตรงว่าอุตส่าห์แบบหาทางลงแบบที่ดีที่สุดแล้วทำไมต้องมาแบบมึงต้องมาแบบแหย่รังแตนกันอีกทำไมกูไม่เข้าใจเนี่ย
ตรงนี้นิดนึงอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้นะ
อุตส่าห์แบบให้มันแบบดีๆกับทั้งคู่เลยบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นมึงก็แบบมือไม่พายแล้วมึงยังเอาตีนมากวนน้ำให้มันขุ่นอีก ยังเอาตีนมากวนน้ำให้มันขุ่นอีกทำทำไมเนี่ย อุตส่าห์แบบพูดดีมากเพราะเราว่าเรารู้สึกว่าคนเรารักกันมันไม่ควรแบบจบด้วยความรู้สึกแบบอะไรอะไรต่อกัน บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นทุกคนได้มีที่ยืนอยู่สบาย สบาย ความคิดดิฉันคิดหมดแล้วเวลาดิฉันจะทำอะไรนะคะทุกคนดิฉันพูดแบบนี้เลยก็คือคิดว่าต่อให้เลิกกันเราก็ยังมีพื้นที่ยืนแบบที่ใครแต่ละคนไม่ต้องถูกแบบรู้สึกว่าไม่ดีในสายตาของสังคมหรือว่าเป็นที่รังเกียจใช่ไหมพี่ก๊อฟ
ถูกแบนถูกอะไรเงี้ยมันไม่โอเค
อันนี้ ถูกแบนถูกอะไรเราอุตส่าห์ทำแบบนี้ทำไมถึงเลือกทำแบบนี้โพสต์แบบนั้นอัดคลิปแบบนั้นเพราะว่าอยากให้ทุกไม่ใช่ว่าแค่ตัวเราคนที่เราเคยรักด้วยเขาได้มีพื้นที่ยืนแบบสง่างามพอๆกันกับเราต่อให้เราเลิกกันแล้วก็ยังมีพื้นที่กูทำให้หมดทุกอย่างเนี่ย อีดทชยมทมทเนี่ยอีดทชยมทเนี่ยมึงยังคิดไม่ได้เท่ากูเลยเนี่ยและสารแหน่พระว่านั่นว่านี่ กูคิดหมดทุกอย่างเวลากูจะทำอะไรไม่ใช่ว่ากูทำแล้วกูมานั่งคิดกูคิดหมดทุกอย่างแล้วกูถึงทำ มึงมีปัญญาได้แค่โอบโออย่างเดียว อยากมีบทว่างั้นเถอะอยากมีบทว่าเป็นคนใกล้ชิดที่สุดเป็นคนที่ฟังเขาฟังที่สุด มึงต้องตื่นก่อนบางทีมึงก็หลับลึกค่ะ มึงก็เป็นแค่ถ้าเปรียบสมัยก่อนมึงก็เป็นแค่แม่ยกแก่ๆที่เอาพวงมาลัยไปคล้องคอลิเกแล้วก็คิดว่าลิเกมันจะแบบ อะไรกับมึงอย่างนี้มั้ง หนูคิดดีแล้วพี่หนูคิดดีแล้วหนูคิดดีทุกอย่างแล้วที่หนูทำเนี่ยหนูแบบมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังแล้ว ถึงเลือกที่จะทำมีเหตุผล แล้วไม่ใช่เหตุผลเพื่อตัวเองด้วยเหตุผลเพื่อตัวของคนที่เราเคยรักอ่ะเราอุตส่าห์แบบคิดเผื่อคิดอะไรทุกอย่าง อันนี้แม่งคิดกันไม่ได้งงใจจริงๆถ้าเราพูดเอาดีเข้าตัวเราคนเดียวแล้วแบบเลิกกันโดยการว่าร้ายให้เราจะว่าไปอย่างนะ เราจะว่าไปอย่างว่าเราเป็นคนแบบเห็นแก่ตัวเวลาอยากได้เขามึงก็อยากได้เขาแต่เวลาพอมึงอยากเลิกกับเขามึงก็แบบ สาดสี สาดโคลนใส่เขาถ้าอย่างนั้นว่าไปอย่างเราก็จะรู้สึกว่าเราเป็นคนเห็นแก่ตัวเป็นคนที่คบไม่ได้อันนี้ไม่เคยทำเลย ไม่เคยทำไม่เคยว่าเลยกูไม่ได้แบบเป็นคนปัญญาอ่อนว่าจะมาสนใจว่า เลิกกันแล้ว FC จะไปตามฝั่งไหนไม่ตามฝั่งไหนความคิดมึงมันเหมือนเด็กปัญญาอ่อนมันเหมือนคนแก่ปัญญาอ่อนนะ มันเหมือนคนแก่ปัญญาอ่อนที่แบบว่าห่วงว่าใครจะไม่ตามลูกมึงอย่างนี้หรือเปล่า กูไม่ได้สนใจว่ามึงจะมาเกลียดกูแล้วก็ไปมึงจะไม่ตามกูไปตามใครกูไม่สนใจเลยกูอยู่ตรงนี้มานาน กูเป็นคนที่เคยถูกคนแบบ unfollow จากเพจ 400,000 500,000 ภายในคืนเดียวอันนี้เรื่องแบบนี้เล็กน้อยสำหรับกูมาก แล้ว ก็ตบกระเดือกฉันแล้วเสียง
สีจะสั่นมันคนจะร้องไห้
ฉันก็สั่นก็มาตบกระเดือกฉันเนี่ย เดี๋ยวคนก็นึกว่าฉันจะร้องไห้อีกแล้วมาตบกระเดือกตบคอ
<laughs> ใจสั่นไง
เอาให้ติดก่อน เอาให้ติดก่อน
<laughs> ไม่เป็นไรเราก็ เราไม่ได้อันนี้ขนาดนั้น
ตบแรงมากใช่ทุกคน
อืม
4 โมงเราออกจากนี้สบายๆเนาะ
ได้ค่ะก็ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเพราะให้นัดไม่เล็กนะ
ทันอยู่แล้วสบายสบายชิวๆช่างตบแรงมากทุกคน
ไม่ก็ช่างก็อันนี้ค่ะคิดว่าคนนี้เป็นดตชยไงก็เลยแบบว่าตบไปเลย
ดทชย ไม่ได้จะร้องไห้ไม่อะไรมันไม่มี moment แบบนั้นหรอกทุกคน มันไม่มี moment แบบนั้นแล้วมันไม่มีแล้ว
เก็บน้ำตาไปร้องไห้ตอนที่พี่ก๊อฟตายดีกว่าค่ะ
ใช่
ไม่มีช่างแต่งหน้า
เก็บน้ำตาไว้ร้องไห้ให้ช่างแต่งหน้าเวลานางตายดีกว่าดทชยมทดทชยมทแล้วอีพวกนี้นะมันเกลียดมันทำไมนั้นถึงเกลียดไม่จริงเนี่ยหนูดิฉันไม่ได้มีปัญหาเลยนะคะทุกคนคืออยากให้มันเกลียดเราจริงๆแล้วมันแบบมันเลิกตามเลิกพูดถึงเราไปเลยอย่างเงี้ยแต่มันเป็นประเภทแบบเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงอย่างเงี้ย
<laughs>
เมื่อคืนมันก็ยังมาสารแนอยู่ดิฉันก็เห็นมันก็เข้ามาอยู่ จริง ใช่มันก็ยังมาส่องมาดูอยู่มึงทำอะไรของมึงเพื่ออะไรของมึงเนี่ย กูว่าพวกมึงนี่มีปมอะไรบางอย่างในใจแน่เลยมึงเคยถูกผัวทิ้งหรือว่าอะไรหรือเปล่าบางทีมึงต้องไปพบจิตแพทย์นะ มึงควรไปพบจิตแพทย์บ้างแล้วให้จิตแพทย์สำรวจจิตใจมึงว่าลึกๆมึงมีปมกับเรื่องของการแบบถูกกระทำมาหรือเปล่ามันก็เลยแบบทำให้มึงรู้สึกว่า แบบ เวลาเห็นคนแบบดีกันอะไรกันอย่างเงี้ยมันแบบไม่ได้มันจะต้องแบบ
จะดิ้นตายเนาะ
มันจะดิ้นตายหรือว่ามันจะยังไง นั่นแหละมทดทดทชยมท ไม่ใส่ใจไม่ได้ค่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นคนที่เป็นคนที่แบบเคยแบบไอ้นี่การคุยกัน support กันอย่างเงี้ยเข้าใจไหมถ้ามันเป็นคนที่เราไม่รู้จักกันเราไม่มีปัญหาเลยอันนี้พูดตรงๆนะมทแปลว่ามหาดไทยถูกต้องค่ะ นั่นแหละมหาดไทย
ก็ไม่ได้นะคะอาจารย์
มทย่อมาจากแม่ทิพย์ แม่ทิพย์อีแม่ที่ไม่ใช่แม่แต่อยากทำตัวเป็นแม่นั่นแหละเขาเรียกแม่ทิพย์ แม่ทิพย์
อืม แต่ไม่ใช่เมืองทิพย์นะคะ
ไม่ใช่เมืองทิพย์ค่ะเป็นแม่ทิพย์
มองได้นะคะ
อีแม่ที่ไม่ใช่แม่ แต่อยากทำตัวแม่ทิพย์อีแม่ที่ถักผมเปียเหมือนกับเด็กสาวแรกรุ่นในอี มึงคิดว่ากูจะเป็นเหยื่อของมึงเหรอกูพูดตรงๆมึงคิดจริงๆเหรอว่ากูจะเป็นเหยื่อกับสิ่งที่มึงทำเนี่ยมึงก็ตามกูมานานมึงก็น่าจะรู้นะ
ตก
มึงคิดจริงๆเหรอว่ากูจะเป็นเหยื่อของมึงเนี่ย
อืม ฉันจะไม่ใช่เหยื่อของเธออีกต่อไป
คิดจริงๆเหรอ